สวัสดีครับอยู่กับช่อง SINGHA THE KOP 38ตื่นมาตี 4ขับรถมา3 นาที <laughs> ข้ามถนนมาก็ถึงเลยอยู่ตรงข้ามกัน เพราะที่บ้านก็อยู่ซอย3 41เนี่ย38 39 41ใกล้ ขณะที่ตี 5เอ้ยตี 4:30ยังเงียบอยู่เลยนะครับ มีเดินมาดูนะ เจ้าหน้าที่ยังไม่มา
รองบัตรเพคะคนนี้ที่เราแต่ว่า
เขาบอกว่างานเล็กๆนะครับ ตอนนี้
ในโอกาสหน้านะคะก็จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องคนคลองสามวาต่อไปนะคะทั้ง5 แขวงเพราะว่าแม้ว่าเขตการเลือกตั้งจะแบ่งเป็น2เขตแต่ว่ายังไงคนคลองสามวาคือคนคลองสามวา5แขวงช่วยกันดูแลยิ่งมีคนมาเข้ามาดูแลมากเท่าไหร่นะคะปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนยิ่งแก้ได้ง่ายเท่านั้นนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างสดชื่นรื่นเริงนะคะแล้วก็การวิ่งในครั้งนี้เราไม่เน้นไปที่เรื่องของชัยชนะแต่เป็นการที่เราจะนำไปสู่ชัยชนะร่วม
จะเห็นว่า ขาแรงมาเพียบ โอ้โห มีสี่ก็ไม่เยอะนะครับ 14 ต่ำกว่า 13 13 ถึง 16 แล้วก็21 ถึง เท่าไหร่ไม่รู้ 40มั้ง 45มั้งได้ 45 นะครับ
ผมก็ไม่มีแรงครับ ขอยืนหน้านะครับไม่มีแรงแต่ขอยืนหน้า นะครับนะ
นั่นไงรุ่นเดียวกันแล้วเดี๋ยวถ้าเข้าแล้วโดนแน่
โอ้โห สวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวปีเข้าโดน
เรารู้จักกันนะครับโอ้โหนี่ นักวิ่ง100 โลมาแล้วนะครับ
นั่นเอ็มอีกคนหนึ่ง
100 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักนะครับวิ่งหนีเมียนะ
เฮ้ย M33 เองเหรอ
เอามาด้วยครับที
M33 เองเหรอ
หยอกหยอกนะครับอย่าเอาจริงนะ นี่นะครับนะไปฝึกซ้อมที่อินเดียมานะครับนะ3 เดือนนะครับนะ ไปฝึกซ้อม3ที่อินเดียนะครับมานะครับนะ
โอ้เพียบ
ใครเอาขาแรงอยู่ที่อุบลครับ ขาแรงอยู่อุบลครับต่อให้ครับต่อให้ นะครับวันนี้มีคนวิ่งเยอะนะครับนะ ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ใครเดินนะครับใครเดินก็ตลอดครับใครจะวิ่งนะครับ
นี่โดนแล้ว
เดี๋ยวก่อนจะวิ่งนะครับเราจะนะครับนะมีวิธีแจกนิดนึงนะครับเข้าสู่สตาร์ทเลยครับ
นี่เท่าไหร่
นะ ออกมาทางนี้ออกซอยนะครับเดี๋ยวอธิบายเส้นทางนี้นะครับนะออกจากตรงนี้นะครับขึ้นสะพานสุเหร่านะครับเข้าซอยที่85นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาซอย 55/1นะครับที่สะพานข้ามอุโมงค์นะครับนะ
โอเคเดี๋ยวจะปล่อยตัวแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวนะเตรียมตัวเดี๋ยวเจอกันเส้นชัย
แล้วจะหน้าโรงเรียนไทยนะครับจะมีสะพาน
โอ้
ตกลงใครเป็นครูแน่อ๋อเป็นครูเหมือนกันครับ
งานเล็ก คนขาแรงกันนะเนี่ย
สู้ๆค่ะพี่อ๋อสุดยอดเลย สู้ๆค่ะ
กล้องมาก็ดี
เออดีค่ะดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทศ สู้ๆค่ะไปตากล้อง
กล้องอยู่ที่รถเลยเนี่ย
อ๋อเหรอไม่ได้มาเหรอ ลุยๆอ่ะพี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสู้ๆค่ะ
โอ้โห
48ครับไปแล้ว54หมดแล้ว หมดแล้วรุ่นนี้หมดแล้ว
บิยาที่หนึ่งนะครับ
ถ้ามาเร็วกว่านี้ได้
พ่อเข้ามาที่สี่
นี่มา
ตอนนี้พ่อเข้ามาแล้วครับเข้าคนแรกเลย17 นาทีระยะไม่ครบนะ3 กิโลกว่าใช่ไหม3 กิโลกว่าเมื่อกี้ใช่ปะ
ประมาณ4 กิโลนิด
หรอ ไอ้เราว่าทำไมมันเร็ว นั่นแหละผมว่ามันเร็วมากมันวิ่งยังไม่วง
ถุงขยะถุงขยะมีถุงขยะไหมเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ตอนนี้ก็ พ่อ
เดี๋ยวรายงานตัวด้านนู้นครับ
เมื่อกี้ก็คุยกับ ว้าว
มาแล้วมาแล้วรุ่นอะไรครับรุ่นอะไรครับ33
40 45
หมดยังหมดแล้วนะครับนะ
นี่ แม่ก็ไม่รู้อยู่ไหนครับ หายไปเลย เวลามันก็17 นาทีระยะไม่เต็มนะครับ 3.8 แล้วก็ บิยาเข้าอันดับหนึ่งรุ่นอายุ 13-21 นะครับ
9 ขวบ
บิยาเข้ามา18นะวันนี้ ตอนนี้รอ แม่บิยาอยู่ เดินเนี่ย
ครับ
ครับ ขอบคุณท่านสกนฤนันท์มนหงทรัพย์ด้วยนะครับที่ให้เกียรติมอบนะครับเป็นรุ่นประชาชนนะครับอายุ
ครับลำดับต่อไป
13 ถึง 20 ปีนะครับเพศชายนะครับเอาเพศชายก่อน ที่3นะครับเด็กชายรอมฎอนพุ่มเผยครับผมที่2เด็กชายวัชรพลการมัตและ ที่1นะครับเด็กชายอัฐกรศรีแก้วเชิญทั้ง3คนเลยครับ
ครับแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านสสนะครับพิมพ์การกิรติวิราปกรณ์นะครับนะสส เขตคลองสามวานะครับมอบถ้วยรางวัลนะครับนะ1 2 3ยินเลยครับ ไอคนที่สองนี่อายุเท่าไหร่แน่เนี่ยทำไมหนวดไม่โกนเลยอ่ะโอ้โหหนวดเขาไม่โกนเลย แก่พอๆกับครูเลย
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้ง3คนด้วยครับผ
ถ่ายคู่
ม
ยืนถ่ายรูปก่อนยืนถ่ายรูปก่อนลูก
รุ่นต่อไป
เอาไม่ถ่ายรูปเลยเหรอ เออไปแล้ว <laughs>
ครับผม
รีบรีบรีบ
ต่อไปเลยนะครับเป็นเพศหญิงบ้างนะครับรางวัลประชาชน
นี่ผอ.เรียนสุเหร่าสามวานะครับผอ.ย้ายมาใหม่นะครับนะ อ๋อไม่ใช่เปลี่ยนชื่อใหม่ครับ
อ๋อเปลี่ยนชื่อใหม่เหรอคนเดิม
3 กิโลเมตรเอ้ย1 กิโลต่อ3 นาทีอย่างเงี้ย เป็นเขาเรียกว่า pace ถ้า pace 2ก็
นั่นไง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 
2 กิโล ต่อ 1 กิโลต่อ2 นาที ครับ
อ๋อครับผม
pace ก็คือ pace ความเร็วความเร็วความเร็ว
ครับผม
ความเร็วของการวิ่งนะครับนะ แต่ญี่ปุ่นนี่เขาวิ่งเร็วกว่านี้นะครับนะ
ครับผม
เพราะญี่ปุ่นเขาอึด
ขอเชิญ ท่านอาจารย์ฮานาฟีหวังพิทักษ์นะครับคอเตบมัสยิดดารุอิบาดานะครับคุณจันยาศรีแก้วและ
ที่หนึ่งที่สอง
คุณบางยางศรีขอเชิญทั้ง3ท่านครับ ขอเรียนเชิญ
ตอนนี้แม่ขึ้นมาแล้วครับ
นะครับคุณครูยูซุฟขุนทองเทพนะครับบิลานมัสยิดดารุอิบาดานะครับให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลให้กับผู้ได้รางวัลด้วยครับ
นั่งหน่อยนะ
ครูบุ๋มครับผม
กูนี่กูบุ๋มอยู่นี่ โอ้โห
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
อายุก็เยอะมาก็ช้าโอ้โห อันนี้ครับเป็นนางสาวนะครับนะ เป็นเจ้าของรีสอร์ทนะครับนะ ยังโสดซิงๆนะครับนะยังไม่มีแฟนใครสนใจติดต่ออายุ57ครับอีก3 ปีเกษียณนะครับ ชำนาญการพิเศษนะครับคนนี้ พี่ก้าครับพี่ก้าครับพี่ก้าเชิญนี่หน่อยครับ มีเรื่องปรึกษานะครับ พี่ก้าครับ ดูแล้วอาวุธเสือสุดในแถวนี้นะครับ รวมเลยครับ อันนี้เป็นประธานชมรมวิ่งสัมวารันเนอร์นะครับเดี๋ยวจะให้มอบถ้วย60เพราะหน้าแกได้นะครับ ใช่ครับ เดี๋ยว50ผู้ชายอายุแกได้50ไปแล้วมั้งนี่แก54ครับ ออกนะครับนะ
ถุงสุดท้ายครับคุณมินจับเลยครับผม
ชำนาญ